มาได้เลยนะ ถ้าเธออยู่แถวนี้หรือว่า
เขาไปสู่อ้อมกอดพระเจ้าแล้วคุณก็ไม่ควรหากินกับการที่เขาจากไปนะ
เธออยากสื่อสารอะไร
แฮชแท็กคนเกาะผี เป็นความเห็นหนึ่งนะคะ จากเพจ Facebook ต้นสังกัดรายการดังค่ะ แสดงความไม่เห็นด้วยกับตัวอย่างรายการที่ปล่อยออกมาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น จั่วหัวค่ะว่าพุธนี้ย้อนรอยโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศ แตงโม นิดากับเพื่อนแท้จนวันตาย แอนนาและฮิปโป แถมยังอ้างถึงการเชิญวิญญาณและเสียงปริศนา
คนอวดผีปีเสือ ย้อนรอยโศกนาฏกรรมสะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศซึ่งเป็นครั้งแรกที่เพื่อนสนิทของคุณแตงโมสื่อสารกับวิญญาณกลาง
ความเห็นจากโซเชียลค่ะ มีทั้งมองว่าดีมากครับไม่ให้เรื่องเงียบก็พอครับ อีกด้านแย้งว่าไม่เห็นด้วยเท่าไหร่เพราะขัดกับหลักศาสนาคริสต์ที่แตงโมนับถือ ซึ่งหลังจากโดนพาดพิงค่ะ แอนนาเพื่อนของแตงโมที่ไปร่วมรายการดังกล่าว ก็ชี้แจงเมื่อวานนะคะ ยอมรับว่าคิดน้อยไป แต่นั่นเป็นช่วงแรกๆที่เกิดเรื่อง จึงคิดว่าทำอย่างไรไม่ให้เรื่องนี้เงียบ พร้อมกับออกมาไลฟ์อธิบายค่ะ
เราขาดการไตร่ตรองให้ดีนะฮะและการเรื่องนี้แอนนายอมรับเลยว่าแอนนาพลาด และแอนนาต้องขอโทษทุกคน เราเตรียมตัวไปวันนั้นกับฮิปโป พอไปถึงก็มีการบรีฟว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุย นะฮะถึงโม เราก็โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ แต่เรื่องการจุดธูปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีการบรีฟก่อนหน้านั้น อันนี้แอนนากล้าพูดเลยนะฮะไม่มีการบรีฟ พอมันเข้าไปในช่วงที่ต้องจุดธูป เราก็มีสะอึกนิดนึง อันนี้เราพูดตรงเราก็มีสะอึกนิดนึงว่าต้องจุดหรอหรือจะยังไง เพราะว่า เราก็เราก็คิดได้ตอนนั้นว่าโมเขาเป็นคริสต์นะ ซึ่งตรงนี้แอนนาอยากจะบอกทุกคนว่าเราไม่มีเจตนาที่จะทำอะไรที่ไม่ดี หรือให้ออกมาในแนวที่ออกมาในแนวที่ทำให้เพื่อนเราเสื่อมเสียแน่นอน
สัปดาห์หน้าค่ะจะครบหนึ่งเดือนที่แตงโมภัทรธิดาจากไป ซึ่งก็ใกล้กับวันที่รายการจะ on air เลยนะคะ จริงๆรายการนี้หยุดออกอากาศไปได้ราวครึ่งปีค่ะ ตอนสุดท้ายบน YouTube คือเมื่อกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งในปีเสือ แล้วก็เลือกคอนเทนต์เปิดตัวด้วยการเล่นกับกระแสข่าวแรง อย่างที่กำลังเป็นประเด็นค่ะ ก็ทำให้มีชาวเน็ตตั้งคำถามนะคะว่าจะได้ออกอากาศไหมค่ะ